อันนี้แฟตบอย แฟตบอยตัวเนี้ยเป็นเหยื่อสเต็ปเร็ว เหมาะสำหรับพวกที่ยืนตี ด้วยโมเมนตัมเวลาที่เรายืนตีนะ มันจะอยู่ลักษณะนี้ ใบพัดตัวนี้กินน้ำน้อย ใบพัดตัวนี้กินน้ำเยอะหน่อย เกิดเสียงดัง เพราะใบสองคู่สลับ แต่มันห่วยแตกมากวันไหนรู้ไหมครับ ตอนที่หน้าน้ำท่วมหญ้า เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ หญ้ามันชอบมาติดใบพัด งานงอก ติดแล้วเหยื่อก็ควง พอหน้าน้ำที่แบบว่ามันจะมีช่วงนึงอ่ะ ถ้าคนได้ตกปลาบ่อยๆอ่ะ ช่วงที่หญ้าเน่าอ่ะ เสร็จตัวนี้ ถ้าตีคู่กันนะ เหยื่อสองตัวเนี้ย เสร็จตัวนี้ก่อน เอากับเขาสิ นี่คือจากการทดลอง เพราะตัวเนี้ยผมก็ตีผมเนี่ยไม่ใช่เหยื่อผมนะ อันนี้เหยื่อของพี่ตะมันชมพู แล้วเขาเข้าเบ็ด เขาเข้าอะไรแม่งงานแบบยอมเขาอ่ะ ตัวเบ็ดไม่ใช่ธรรมดาด้วยครับ เป็นเบ็ดเหมือนเบ็ดสไตล์เบ็ดนอก ซึ่งคมแข็ง บางคมแข็ง ยอมเขาครับ ผมยอมเขาเหยื่อยางเจ้านี้ แต่ทีนี้คนเดินตีต้องการทำระยะแล้วใช้รอกปกติไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงเรือโมเมนตัมเปลี่ยนหนึ่งอัตราทด โดยส่วนใหญ่แล้วการตีปลาบนเรือ เรือจะเดินหน้า เราจะตีเหยื่อ แล้วพวกนี้มันจะสวนทางปุ๊บค่าความเร็วอัตราทดรอกต่ำลงทันที ผมถึงต้องผลิตเหยื่อรุ่นมาอีกรุ่นหนึ่งออกมา คือรุ่นเคแดะ เคแดะ ตอนปล่อยออกไปครั้งแรกเขาบอกพี่อู๊ดเหยื่อพี่แม่งลืมใส่ลูกปัดกลาง อ๋อไม่ได้ลืมครับผมตั้งใจ เฮ้ยพี่อู๊ดเหยื่อพี่แม่งเพี้ยนว่ะพี่เอาใบพัดใหญ่มาอยู่ข้างหน้าใบพัดเล็กไปอยู่ข้างหลัง คนอื่นเขาเอาใบพัดเล็กไว้ข้างหน้าผมเลยบอกว่าผมตั้งใจ มันไม่มีกฎหมายบอก เพราะผมทำผมติ้งนี่ผมขายไอเดียเพราะว่าอะไร เหยื่อตัวนี้สเต็ปช้า เมื่อคุณลงเรือ อัตราทดรอกต่ำลงแน่นอน แล้วถ้าคุณใช้สเต็ปเร็วคุณต้องกรอชิบหายเลย แล้วสมาธิจะไปอยู่กับการกรอการเล่นสเต็ปเหยื่อก็ลำบาก บางทีปลาชาร์จวัดไม่ทัน ผมถึงทำเหยื่อตัวนี้ออกมา โมเมนตัมปุ๊บการนั่งจากเดิมทีแฟตบอยอยู่อย่างนี้ เคแดะมันจะอยู่อย่างนี้ เลียดกับน้ำมา ถ้าผมเอาใบใหญ่ไปอยู่ข้างหลัง ข้อเสียที่จะตามมาคือ กรอไม่สบายมือมันจะกรอแล้วหนักมือไม่สนุก ผมอยากให้กรอมาเนียนๆสบายมือ พอกรอมาช้าๆเคแดะขึ้นหน้าไมค์ครับตี 5ได้สบายโอ้ขอบคุณครับปอนอ๋อนี่อีปอนก็เคยสั่งซื้อ แล้วรู้ไหมครับว่าตัวเนี้ยพอเล่น step ช้าอะไรเกิดรู้ไหมครับ กลศาสตร์การดักน้ำ ตัวเนี้ย เคแดะมันจะมาแบบนี้ครับ มีการดิ้นมานิดๆเป็นเหยื่อ slap bait ตัวเดียวที่มันมาแล้วมันมาสาย เวลาที่ให้เล่น บอกให้เล่นช้านะเพราะลูกค้าไม่ได้อ่านไดอะแกรมหรือไม่ได้เคยดู คลิป present เหยื่อ ก็ตีเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปผมเลยบอกว่าใช้ผิดประเภท เสียงมันไม่เกิดลองกรอช้าๆสิผมทำมาให้กับคนที่ตีรอกช้าๆ อ้าว ถึงบางอ้อ